I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จุดเริ่มต้นบินสูงแฮนเดอร์สันเปิดเผยสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปสร้างความมั่นใจให้กับทีม สร้างความมั่นใจจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลระบุเจอร์เกนคล็อปทำให้ทีมเกิดความมั่นใจมากขึ้นด้วยการเรียกให้ทีมมาดื่มที่บาร์ด้วยกันหลังจากจบเกมนัดชิงดำของยูโรปาลีกที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อเซบีย่าเมื่อปี สองพันสิบหก โดยบอกว่าตนก็คาดไม่ถึงด้วยนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปจะทำเรื่องแบบนั้น จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลได้เปิดเผยว่าเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงช่วยสร้างความมั่นใจให้กับคนภายในทีมด้วยการเรียกให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่บาร์แม้ว่าจะเพิ่งพ่ายแพ้ต่อเซบีย่า หนึ่งสาม ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก มาหมาดๆก็ตามนะครับ โดยเจอร์เกนคล็อปเริ่มงานกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า และในซีซั่นนั้นเขาก็สามารถพาทีมทะลุถึงนัดชิงดำของถ้วยยูโรปาลีกได้ในทันที ถึงแม้ในครั้งนั้นนะครับทีมของกุนซือชาวเยอรมันจะอกหัก แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเจอร์เกนคล็อปก็พัฒนาทีมได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปครอบครองหลายรายการ รวมถึงกำลังมีลุ้นได้ครบทั้งสี่แชมป์ในซีซั่นนี้ เฮนเดอร์สันเปิดเผยว่าคืนนั้นมันเป็นคืนที่น่าสนใจมากๆ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเรากลับไปที่โรงแรมกัน และผิดหวังกันสุดๆ หลังจากเจอผลการแข่งขันแบบนั้นแล้ว ทุกคนก็ย่อมอยากที่จะกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง ไม่อยากจะเจอหน้าใครทั้งนั้นแล้วหลับยาวไปซะ อย่างไรก็ตามเจ้านายก็ทำเรื่องต่างจากที่ผมคาดการเอาไว้ เขาให้ทุกคนลงไปรวมตัวกันที่บาร์แล้วให้เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันในค่ำคืนนั้น ผมสัมผัสได้เลยว่าเขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่พิเศษ เราเพิ่งแพ้ในเกมนัดชิงชนะเลิศของถ้วยยุโรปมาหมาดๆมันทำให้ผมรู้สึกหดหู่สุดๆ แต่ผู้จัดการทีมทำเรื่องที่ต่างออกไปจากที่เราคิดกันเอาไว้ หลักความคิดของมันต่างจากเรามากเลยเหรอครับ การทำแบบนั้นของเขามันกลายเป็นการส่งต่อความมั่นใจมาให้เหล่านักเตะ มันทำให้เราเกิดแรงกระตุ้นที่จะไปให้ถึงนัดชิงชนะเลิศของเกมถ้วยยุโรปอีกครั้งให้ได้ วันนั้นเขารู้ดีว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในอนาคต และสุดท้ายเขาก็ทำสิ่งเหล่านั้นได้ ผ่านการทำงานตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา มันก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นหลายต่อหลายอย่าง ก็หวังว่าเราจะทำให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปได้อีกนะครับ เอียนไรท์เชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังจะทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ถ้าหากปล่อยตัวดิว็อกโอริกี้ออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ เอียนไรท์นะครับยอดนักเตะในระดับตำนานของสโมสรอาร์เซนอลที่ทำหน้าที่เป็นกูรูทางช่อง บี บี ซี Sport ก็ได้มาทักท้วงและแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปยังสโมสรลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปว่าพวกเขากำลังจะก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงหากยอมปล่อยตัวดิว็อกโอริกี้ศูนย์หน้าชาวเบลเยียมออกจากทีมไปหลังจากสัญญาของกองหน้ารายนี้กำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเอียนไรท์มองว่าดิว็อกโอริกี้คือกองหน้าที่เก่งคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็ไม่ได้ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามสักเท่าไหร่นัก โดยเมื่อไรก็แล้วแต่ที่โอริกี้ถูกส่งลงสนามแล้วแล้วก็เขาจะมีเวลาอยู่ในสนามมากพอกองหน้ารายนี้ก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เป็นอย่างดีและสามารถเล่นฟุตบอลได้ตามแผนที่ผู้จัดการทีมสั่งการเขาลงมา โดยผมจะขอยกตัวอย่างไปเกมที่นัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันในตอนนั้นลิเวอร์พูลกำลังกดดันอย่างหนักเพราะยังไม่สามารถทำประตูขึ้นนำเอเวอร์ตันได้เสียทีและผู้จัดการทีมคงสั่งให้โอริกี้ลงมาเปลี่ยนเกมและเชื่อว่าเกมในแดนหน้าของพวกเขา ก็จะมีโอกาสทำประตูเพิ่มมากยิ่งขึ้นในฐานะกองหน้าคนที่สี่ของทีมหลังจากนั้นโอริกี้ก็ไม่ทำให้บอสใหญ่ชาวเยอรมันต้องผิดหวังเขาสามารถทำแอสซิสต์และยิงประตูได้ในเกมนัดนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ประสบความสำเร็จและโอริกี้คือผู้นำมาซึ่งชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ดังนั้นผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังจะปล่อยตัวดิว็อกโอริกี้ออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งและมีการจบสกอร์ที่คมกริบดังนั้นลิเวอร์พูลควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ในทีมต่อไปและให้โอกาสส่งเขาลงสนามมากกว่านี้นั่นเพราะฤดูกาลนี้โอริกี้มีเวลาลงสนามเพียงแค่ห้าร้อยหกสิบสามนาทีเท่านั้นแถมยังไม่เคยถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียวซึ่งผมก็เสียดายความสามารถของเขามากๆและลิเวอร์พูลกำลังจะทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะปล่อยดิว็อกโอริกี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ และทีมที่ได้รับส้มหล่นไปแบบเต็มๆน่าจะเป็นเอซีมิลานและไม่ได้ว่าโอริกี้จะสร้างความตื่นตะลึงเหมือนกับกรณีของโรเมลูลูกากูตอนที่ย้ายจากเชลซีไปค้าแข่งกับอินเตอร์มิลานก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันและถ้าหากเขาสามารถกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งแล้วแล้วก็เขาอาจจะมีค่าตัวสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลจะต้องรู้สึกเสียใจอย่างแน่นอนที่ปล่อยให้เงินก้อนโตหลุดมือไป โมซาลาห์ตั้งเป้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ โมเมดซาลาห์นะครับกองหน้าตัวความหวังสูงสุดของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวของเขานั้นกำลังมีความหวังว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าสู่สโมสรให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ เพราะมันคือถ้วยรางวัลการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดที่มีความหมายกับตัวเขาเป็นอย่างมากพร้อมมองว่าลิเวอร์พูลต้องการที่จะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ พวกเขาจำเป็นจะต้องคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ เพราะนี่คือแชมป์ที่ยิ่งใหญ่และดีที่สุดที่นักฟุตบอลทุกคนต่างก็อยากได้ โดยลิเวอร์พูลครับเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกของเจอร์เก้นคล็อปในฐานะเป็นกุนซือลิเวอร์พูลและถือเป็นถ้วยแชมป์แรกของลิเวอร์พูลหลังจากห่างหายจากการคว้าแชมป์รายการนี้ไปนานหลายปี โดยฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะมีโอกาสที่ดีที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศรายการนี้ได้อีกครั้ง ถ้าหากสามารถผ่านบียาร์เรอัลเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ โดยล่าสุดนะครับทางด้านโมเมดซาลาห์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลโดยเขาระบุว่าตอนนี้ตัวของผมนั้นมีแรงกระตุ้นเป็นอย่างมากในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าสู่ทีมให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ ผมอยากชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบนี้เป็นครั้งที่สองในสีเสื้อลิเวอร์พูลและผมต้องการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมชอบบรรยากาศตอนที่ทีมคว้าแชมป์และมันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืม ถ้าหากเราได้ทำมันสำเร็จ นั่นเพราะในความคิดของผมแล้วถ้วยใบนี้คือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นสิ่งที่ยืนยันความสำเร็จของตัวผมได้เป็นอย่างดี ดังนั้นผมจึงตั้งเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ในฤดูกาลนี้ ผมจะจำได้ดีถึงบรรยากาศการฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เราขึ้นรถบัสแห่ฉลองแชมป์ไปรอบเมืองลิเวอร์พูล และไม่ว่าขบวนจะเคลื่อนไปทางไหน ผมก็จะเห็นแต่แฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่บริเวณสองข้างถนนในทุกๆที่ แต่น่าเสียดายที่เราอดฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปี เพราะข้อจำกัดของโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ประชาชนทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดังนั้นผมจึงอยากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้อีกครั้ง เพื่อที่เราจะได้จัดขบวนแห่รอบเมืองกันอีกครั้ง และเป็นการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกย้อนหลังไปอีกด้วยในตัว ซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนคงจะมีความสุขกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะทำและประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับ โมซาลาห์กล่าวทิ้งท้าย เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตเฟอร์มิโนคาดการยังไม่พร้อมดวลบียาร์เรอัล โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับกองหน้าจอมลีลาน่าจะพลาดในเกมนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับบียาร์เรอัลในค่ำคืนวันนี้ เนื่องจากมีการบาดเจ็บที่เท้ายังไม่หายดี จากการยืนยันของเจอร์เก้นคล็อปเฟอร์มิโนนั้นพลาดการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมาสองนัดติดต่อกันแล้ว ในศึกพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันโดยเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตเรื่องนี้ก่อนเกมพบกับบียาร์เรอัลที่แอนฟิลด์ ผมคิดว่ายังเขายังไม่พร้อม เขาออกมาวิ่งได้ด้านนอกได้นะครับ และแน่นอนว่ามันดีมาก แต่ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาจะฟิต บางคนอาจจะสร้างความประหลาดใจให้กับผมหลังจากนี้ และบอกกับผมว่าได้สิบ๊อบบี้ลงได้ ผมจะอ้าแขนรับ แต่ผมไม่คิดว่าบ๊อบบี้จะเป็นอย่างนั้น นอกจากนี้แล้วไม่ไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม ผมก็ไม่รู้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ แฟนๆห้ามพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของเราลงเล่นในค่ำคืนนี้ตีสองนะครับ แอดมินไม่พร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะครับ แต่ว่าจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันเช่นเคยนะครับ ก็กดกระดิ่งและกด subscribe ไว้นะครับ แล้วเรามาพูดคุยกันหลังจบเกม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ